เออ
เอานมจีนเอานมจีนไปก่อน
เอาวัดสายเพลนมามาเรียนสายเพลนอ่ะ
มี มีมีตรงตังไอ้เขาไอ้นั่น
โอ้
รถมี
โอเค
ของแต่ของเขาของเขา ของที่น่ะ
อืม
สองของเอาของ ของหวาน
เอาต้มจืดไปได้เลยต้มจืดครบเลย ระวังเลย
เจ้าพี่มากันจ้ะ
ปวดปวดหัวเขาฉันก็ปวด ป้าผักทำไมจะทิ้งหมด
ลูกศิษย์นั่งอยู่นั่นไง
ฮะ
ลูกศิษย์นั่งไง นี่ที่เขาจะลอยอยู่ เอาต้มจืดไปก่อนเลย
เอาพี่มา
ต้มจืดต้มไก่
ป้าด
ก็เดี๋ยวโดน เอาต้มจืดไปก่อนโต๊ะไหนมันสิมี เอาต้มจืดไปก่อนเลย
นายเอาต้มจืดไป
ยังเหลือไอ้
ของหวาน
นี่นะเอาพักก่อนมา
ต้มจืดครบยังเอาต้มจืดมันครบ
เจ๊ต้องได้
ไปดูต้มจืดดูครบยัง
ให้ดูต้มจืดกันลูกดูต้มจืด ให้เอาให้ครบ
ของหวาน ของหวาน อันนี้ลูกน้องเด้อคนนี้
ครับครับลุงน้องให้
อะไรนี่นี่ลูกน้อง นี่คุณยาตายาย
เนาะยังมีกบเลย
บุญมาฝากเด้อ
แล้วพอวางกันเดินโซซี่ลืมๆเลย
ผลไม้อีกอันหนึ่ง
เอาแค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ